ทำไมต้องซื้อประกันชีวิตและประกันสุขภาพ การซื้อประกันชีวิตและประกันสุขภาพ มีความสำคัญเพราะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงิน และลดภาระในอนาคต โดยเหตุผลหลักๆ ดังนี้นะครับ เหตุผลที่ควรซื้อประกันชีวิต 1. คุ้มครองครอบครัว หากเกิดเหตุไม่คาดฝันเช่น การเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินชดเชยเพื่อนำไปดูแลครอบครัว เช่น ค่าใช้จ่าย ในชีวิตประจำวัน หนี้สิน หรือการศึกษาของบุตร 2. วางแผนมรดก ประกันชีวิตช่วยจัดการทรัพย์สิน ให้คนที่คุณรักได้รับมรดกในรูปแบบเงินก้อน อย่างเป็นระเบียบ 3. ออมเงินระยะยาว ประกันชีวิตบางแบบ เช่น ประกันสะสมทรัพย์ ช่วยให้คุณมีเงินออมผลตอบแทน และได้เงินคืนเมื่อครบกำหนดสัญญา 4. ลดหย่อนภาษี เบี้ยประกันชีวิตสามารถนำไปลดหย่อนภาษี เงินได้ส่วนบุคคล ตามกฎหมายที่กำหนด 5. สร้างความมั่นคงทางการเงิน ประกันชีวิตช่วยให้มั่นใจว่า แม้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ครอบครัวของคุณไม่ต้องเผชิญปัญหาทางการเงินนะครับ เหตุผลที่ควรซื้อประกันสุขภาพ 1. ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ ค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ก็คือค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันมีแนวโน้มสูงขึ้น หากเกิดปัญหาเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ ประกันสุขภาพจะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่าย เช่น ค่าห้องผู้ป่วย ค่าผ่าตัด ค่ายารักษาโรคต่างๆ 2. การเข้าถึงการรักษาโรงพยาบาลที่ดีขึ้นนะครับ ผู้มีประกันสุขภาพมักได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและควบคุมมากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย 3. คุ้มครองรายได้ในกรณีเจ็บป่วยรุนแรง หากคุณเจ็บป่วยไม่สามารถไปทำงานได้ ประกันชีวิตบางประเภทมีผลประโยชน์ชดเชยรายได้ให้ 4. ลดความกังวลใจในอนาคต การมีประกันสุขภาพช่วยลดความเครียดจากค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดนะครับ 5. เหมาะสำหรับทุกช่วงอายุ ค่าเบี้ยประกันสุขภาพ ถูกลงเมื่อเริ่มทำตั้งแต่อายุยังน้อย และช่วยให้มั่นใจว่าคุณได้รับการดูแลอย่างดีเมื่อสุขภาพเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ สรุปประกันชีวิตเพื่อครอบครัวออมเงินและลดหย่อนภาษี ประกันสุขภาพเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาโรงพยาบาลและป้องกันรายได้ การซื้อประกันเป็นการวางแผนชีวิตที่ช่วยให้คุณและครอบครัวมีความมั่นใจในปัจจุบันและอนาคต ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆในเรื่องประกันชีวิต ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ